สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Channel
อ๋อ โยนใส่ยางทิ่มยังก็ได้
<laughs> ยายยายแก้ว
โหด
Channel หดอันดอกไม้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาไปหดอันผักที่ฉีดยาไล่แมงมื้อนั่นล่ะ
อืมเอา
เดี๋ยวหดผักอันหดดอกไม้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาไปอันเบิ่งอันหม้องยาไล่แมงว่ามันได้ผลส่ำใดยายแก้วเฮ็ดมันเป็นตาไล่ได้บ่มันก็ไล่ได้อยู่ค่ะ แต่มันก็บ่แม่นขาเนาะไล่มันก็มาอีกคือเก่า
อืมอาจจะได้ยิน
ก็หดไปเรื่อยๆ
เสียงจมพุ่มพุ่มพิมพิมพ์นี่พี่น้องเด้อเอาอยู่ไกลท้ายเอามุมกว้างเนาะ
ไปเรื่อยๆมันมากวนก็หดอีก
อืม
หดจนกว่ามันเซามากวนพู้นล่ะก็สังเกตเบิ่งว่าแมงมันมากวนดูเราก็หดมันบ่มีสารพิษมันเป็นน้ำหมักไล่แมงซื่ออันนี้ก็เคราฤาษีอันนี้สับปะรดสีเนาะค่ะเนาะ
เคราฤาษีสัญญาแก้วว่า
อันนี้อันนี้เคราฤาษี
หนวดพระฤาษีเอาง่ายหนวดฤาษี
ปลูกปลูกใส่กันกับอันบักนัดสีเนาะค่ะ
<laughs> แต่ว่ามาหยองมาหยังคนดากฤาษีสิบ่คือกว่าบ่
<laughs>
<laughs> ว่าเข้าฤาษี
อันนี้ <laughs> เคราฤาษีปลูก
<laughs> มันกูดๆหยองๆกันได้ดิไหม
ปลูกใส่กันกับอัน <laughs> บักนัดสีเนาะค่ะ ประดับให้มันงาม
อืมหน้าบ้านยายแก้ว
กำลัง ติดกำลังติดติดเนาะค่ะเนาะ
อันนี้นางกวักบ่
นางกวัก
กวักเงินกวักทองกวักเงินกวักคำ
หดอันนี้แล้วก็สิพาไปหดผัก ไปเบิ่งผักที่อั่นเอายาอะไรมื้อนั้น
ไว้มาหดหมักหน้าไว้เนาะพี่น้อง
หดยันมันตายเด้หดไว้
แต่เสียดายมีแต่หมากใหญ่ๆพี่น้องหมากนาวใจแก้ว
มันไม่ตายเลยหดน้ำไว้สร้างสมน้ำ
เพราะน้ำหลายขนาด
บ่มาง่ายก็เปลืองน้ำแน่แหละหดไว้ยันมันตาย
อะหมากดีเนาะ
ก็เป็นหมากดีอยู่
ถ้ามันยังสมสัวอยู่พี่น้องเอ้ยยายแก้วว่าปลูกปนกันว่าพ่อเพียงแล้ว <laughs> ผสมผสานน่ะก็ผสมพอดีแล้วนี่ใส่กันมุนเอเล่ <laughs> บางอันเงยข้อบ่ได้เลยขึ้นบ่ได้หมู่เหยียบเอา
เอา ขี้ฝุ่นเนาะ กันขี้ฝุ่นพร้อม
ผสมผสานแล้ววะ
กันขี้ฝุ่นมันปลิวมาก็มันคาต้นไม้ต้นไหลไว้
อ่ะ
ดีค่ะมื้อนี้ยายแก้วมาหดผักเด้อบัดนี้เด้อหดผักหอมมันจะก้อยเลยเด้อค่ะนี่มันมันล่มเลยนี่มัน
มันพ่อกู้แล้วเนาะ
มันก็บ่ทันได้พอปานใดละมันก็เริ่มลงหัว
พ่อกู้ บ่ บ่ซ้ำได้จังสิพ่อกู้ซั่น
เป็นหัวพุ่นละค่ะ
ให้ใบยุบจังหน่อยบ่
ใบยุบพุ่นแหละ นั่นล่ะ มันงาม มันงามหลายมัน
ใส่เปลือกไข่บ่
ตกลม
งามนะเปลือกไข่ ปัดส้มนี่ได้สั่นมันก็มากูดมาย้องมาแยงปัน
ตรงนี้ มันมันอยู่ห่มค่ะหอมมันบ่มักห่ม
อ๋อ มันถือห่มบ่
จ้ะ
กูดมาย้องมาแยงเลย
มันบ่มักห่มเด้อหอมมันมัก
บัดส้มนี่บ่คือจะต่างตากันแท้มันจังได๋มาคือผิดหูผิดตาได้เลี้ยงบ่ทั่วกันแน่เนาะ
อันอันนี้นี่นี่อันนี้ทดลองอันบ่งามเอาอันบ่งามมาทดลองเบิ่ง
โอ้มีการทดลองอีก
อ๋อทดลองเบิ่งตัวเนาะ
โอ้ผักยายแก้วกำลังขึ้นพี่น้อง
ทดลองเบิ่งว่าอันนี้ที่อันเอา น้ำมักไล่มื้อนั่นล่ะ
น้ำมักสะเดาบ่
จ้าน้ำมักสะเดาไล่ได้สองมื้อ
มาสีดไล่ อ่ะ
ว่ามันเป็นแนวใด
อ่ะเบี้ยผักยายแก้วกำลังขึ้นเนาะ
คันมันมาอั่นกวนอีกก็ ไล่อีก
กำลังขึ้นผัก
ไล่ไปเรื่อยๆ
ปลูกไว้กินที่กินมันกินไปเบิดส่วนหนึ่งแล้วล่ะปลูกใหม่ว่าซั่น
กินไปเบิดชุดหนึ่งแล้วค่ะ อันนี้ปลูกใหม่
จะมันเบี้ยอีหยังเนี่ยล่ะผักคะน้าเนี่ยผักกาดเนี่ยผักคะน้าทั้งเบิดแล้วบ่ปานนี่
ไปมีแต่ผักคะน้า จ้าผักคะน้าเบิด
ตาย
มักอะไรก็ปลูกอันนั้นแหละค่ะ
มันกินไหวบ่ล่ะ อ่ะส่วนนี้เป็นเบี้ยผักบุ้งพี่น้องกำลังงามเลยนะครับเริ่มมีแมงมากเขาก็ใส่น้ำหมักนั่นแหละ
ผักบุ้ง อันนี้ผัก หอมป้อมอันนี้ผัก
หอมป้อม
ขึ้นทรายกับอัน
ขึ้นใส่กับโหระพา
โหระพา
ส่วนในกระเทียมกินใบน่าจะกิน
อันนี้กระเทียม
อืมเอานี่คือส่วนผักยายแก้ว
อันนี้ก็ ทดลองเบิ่ง
ใส่อย่างหะหักสะใส่
<laughs>
อ่ะรู้สึกว่าโอเคเนาะยายแก้วปลูกหอมงามๆถือสโลกับหอมบ่คือปลูกอื่นมาย้องมาแยง
เดี๋ยวสิได้เบิ่งมันมันงามมันยังบ่ทันได้งามเนาะมันหา
อ่ะ อ่ะนี่สมโอยายแก้ว
ว่า นี่มันโอ้
กำลังเป็นหมากเป็นดอกอันเดี๋ยวเราเบิ่งแก้วน้อยดกซะได้สมโอยายแก้วนี่ โอ้นี่เด้ อ่ะเริ่มหมากน้อยแล้วพี่น้อง ปีนี้ก็คาดว่าสิดกอีกคือเก่าเนาะ สมโอยายแก้ว โอ้หอมหอมหอมดอก อ่ะโอ้หมากเริ่มใหญ่แล้ว มาฟังนี่ป่านี่ อ่ะเนี่ยงานยายแก้วแต่ละมือละเว้น หดลูกเดียว อของแข็งของขาจะปีนเผา
อันนี้มาโฮดบักนาวเนาะค่ะเนาะ
อืม
กำลังเป็นดอกเป็นหมากแล้วก็มี
อืมหมากแน่ดอกแน่โอ้
เทิงดอกเทิงหมากปนกันไปเนาะค่ะเนาะ
เอาโอเคเลยหมากนาวยายแก้ว ส่วนนี้ป่า ไปไปเบิ่งป่ายายแก้วแล้วก็ปิดคลิปนี้รู้สึกว่าสิยาวแล้วให้ยายแก้วหด ผักหดยังไปไป ถ้าเราเหยื่อมาให้อยู่ บรรยากาศรอบบ้าน ต้นย่าง อ่ะ ปิดเนาะพี่น้องเนาะให้ยายแก้วหดสวนบัดนี้